สวัสดีครับ วันนี้เรามาดูป่าข้าวโพดกันนะครับ
ไฟ
เราจะมาดูเขาใช้อะไรนะครับ มาดูเจ้าของข้าวโพดนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะทองยุ่นอุดมค่ะ
สวัสดีครับ
จะพามาตามไม่ใช่เจ้าของข้าวโพดหรอกคนพูดผิดนี่คือแนะนำคือท่านพี่เตือน คือใช้ข้าวโพดกับข้าวโพดโสมแดงใช้สองครั้งแล้ว ตอนท่านฉีดครั้งแรกแค่ตรงนี้เองหลานชายท่านมาเห็นปลาข้าวโพดโอว่าอ้อยที่ใช้โสมแดงฝั่งตรงข้ามเนาะสวยพอใช้แล้วก็
มีอ้อยอยู่ยาด้วยนะ
เมื่อกี้ก็ไปหาพี่เพิ่นมาแล้วค่ะเพิ่นบอกว่าสุดยอดมากเลย ดูที่น่ะใบก็
ตัวใหญ่มากนะ
โสมแดงเรามีธาตุอาหารหลัก
ดูใบ
อาหารรองและอาหารเสริมถึงอะไรนะคะ
มากใหญ่มาก
ถึง
มีใบ
จะมีน้อยนิดแต่พืชก็ต้องการ
ที่ใบใบนะ
เพราะว่า
รถแดง
แล้วก็มีโสมแดงอะมิโนด้วยค่ะอะมิโนก็ช่วยในเรื่องราก ถ้ารากแข็งแรงลำต้นแข็งแรงทุกอย่างก็แข็งแรงนี่ก็อีกหน่อยก็จะออกแอ่แล้วค่ะ โอ้กำลังจะออกดอกเนาะเดี๋ยวจะยังไงเดี๋ยวจะพามาติดตามดูอีกที เพราะว่า พี่มันใช้สองครั้งแล้ว ขอบคุณมากค่ะ สนใจกระทักมาได้เลยนะคะ
ขอบคุณมาก
ศูนย์เก้าแปด สามสี่เจ็ด แปดแปดสองหนึ่ง
ไป
ค่ะขอบคุณค่ะ
แล้วค่อยมาเจอ